กินด้วย
สวัสดีครับวันนี้ <laughs> จะมารีวิวกินขนมนะครับ ขนมอะไรครับเนี่ย
ข้าวของไงข้าว
ขนมอะไรฮะ
ขนม ขนมผักซีอิ๊วเนี่ย
เอ้ย
ขนมอะไรครับ
ขนมซีอิ๊ว
อ่าอ่า
ขนม
ข้าวอะไรครับ
ขนมซีอิ๊ว
ข้าวพองนะครับผมมาจากไหนเนี่ย
ที่แม่ซื้อมา
ซอยละลายซับ แม่บอกซื้อแบบซอยละลายซับสีลม ดูขอดูสภาพหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ซอยสีลม
สีลมนะฮะเอ้ยอย่าอย่าอย่าอันนี้คือของไอเอลนะครับ มีคนแย่งแย่งกินแล้วครับอ่าไอเฟลครับแปลจานของตัวเองมาครับถ้าอยากกินอ่านี่คือ เราก็เปลี่ยนชิ้นก็ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนชิ้นได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนชิ้นนะครับ อ่าให้เฟลเลยน้องให้เลยเฟลเอาจานใหม่มาให้น้องเร็วมาเร็ว อันนี้ให้ไอเฟลนะไอไอเฟลลูกนะ เฟลเอาจานมาใหม่เร็ว ตอนนี้ไอเอลเสียจานไปใบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ให้พี่ไปแล้วครับ ทำไมอะลูกขี้มือเหรอ
ไม่อยากกินขี้มือ
ไม่อยากกินขี้มือเขาอ่ะงั้นให้เขาไปนะนี่อันนี้อันนี้ให้ไอเฟลนะครับ อ่ะเอาไป อ่ะ เอาจานมาใหม่เร็วให้น้องเร็ว อันนี้ของไอเอลเองนะครับเฟล ชิมหน่อยว่าอร่อยไหม อ่ะลองชิมหน่อยอร่อยไหม
หนังยาง
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบจากไอเฟลนะครับ ว่าอร่อยไหม อือหือ กรอบมากครับ
หนังยาง
อร่อยไหมเฟล
ไม่เป็นไร
เฟลไม่ตอบครับอ่ะเอลอร่อยไหมเอล
ลอย
เฟลบอกอร่อย
เมื่อหวานนะหวาน
หวานเหรอ
น้ำตาล
หวานน้ำมันก็มันน้ำตาลทั้งนั้นเลยอะน้ำทำจากน้ำน้ำอ้อยแน่เลยเพราะว่านะ เดี๋ยว <laughs> ไอเอลเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยที่สุดเออ
ที่สุดเลยเหรอ ไม่จริงหรอกมั้งมันมันจะที่สุดได้ยังไงอะ ฮะขนมอื่นก็มีต้องเยอะแยะ เอาให้ ถ้าเต็มสิบให้กี่คะแนน
ร้อย
เวอร์ เอาจริงๆเอาคนนี้บอกร้อยเลยครับไอเฟลเต็มสิบให้กี่คะแนน
ร้อย แบบ
แปด เห็นไหม เขามีคะแนนความเป็นธรรมเห็นไหมเขาไม่ให้เวอร์เอลให้เวอร์ไปอ่ะเต็มร้อยให้เอเต็มสิบให้ร้อยได้ไง นี่นะครับกำลังกินกันอยู่นะครับ
ชอบเพราะว่ามันหวาน
รู้ว่ามันทำจากอะไร ฮะ
ได้ไหม
จากข้าว ข้าวแล้วก็น้ำตาลเนี่ย
ข้าวอะไร
พ่อไม่แน่ใจมั้ย
ติดฟัง
อืมระวังกินดีนะหก อ่ะ เราไม่รบกวนเวลากินของเขาทั้งสองคนแล้วครับ เรา bye bye เพื่อนๆก่อนแล้ว bye bye เนาะ อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อยคุณไอเอล bye bye เร็ว
บ๊ายบายเออวันหลังจะมาถ่ายคลิปชัวร์คลิปสี่
<laughs> เอาคนเนี้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายอ่ะกินต่อนะโชคดีนะ